ภาควิชาภาษาตะวันตก มหาวิทยาลัยสยาม จัดกิจกรรมประกวดร้องเพลงภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นการให้เพื่อนๆได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษด้วยการร้องเพลง นอกจากนี้ยังเป็นการต้อนรับการเปิดประชาคมอาเซียนอีกด้วย ก่อนที่เราจะไปดูเพื่อนๆร้องเพลงกันนั้น ไปถามที่มาของโครงการดีๆ แบบนี้กันก่อนค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมสยาม U Top Notch Got Talent นะครับโดยมหาวิทยาลัยสยามร่วมกับ Pearson นะครับเพื่อสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษานะครับได้ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับโดย Pearson ก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของเพลงภาษาอังกฤษด้วยนะครับก็คิดว่าวันนี้นอกจากที่จะฝึกร้องเพลงภาษาอังกฤษแสดงความสามารถแล้วนะครับก็มีมิตรภาพระหว่างกันด้วย ซึ่งผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการพัฒนาภาษาอังกฤษ
และตอนนี้ได้เวลาที่เพื่อนๆทำการร้องเพลงกันแล้วค่ะ แต่ทีมไหนจะงัดที่เด็ดอะไรมาโชว์ และเพื่อนๆแต่ละทีมจะมาร้องเพลงอะไรกันนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
Everything will be alright when you and I go out tonight. I'm a fool, I'm a love, 'cause I just can't get enough. I'm just a little bit caught in the middle. Life is me and love is a riddle. I don't know where to go. Come to me below, not shy. I don't know why. I'm just a little girl lost in the moment. I'm so scared that I lost your way. One thing coming up, if it coming down, I know I got to let it go and just enjoy the show.
Actually, I'm a teacher at the Children Institute. Nice to meet you. Good to meet you. Meet you. That sounds nice. Where are you from? So very far away. As a matter of fact, Chicago is my hometown. Me and others got playing. We just friends, what are you saying? He said it's another and quite nice. My first love, but my heart got the first time, and I was like, baby, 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 oh.
และตอนนี้ได้เวลาประกาศผลของทีมผู้ชนะการแข่งขันกันแล้ว ไปดูกันค่ะว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ไป ตอนนี้เราได้ทีมชนะเลิศกันแล้วค่ะ เป็นอย่างที่เพื่อนๆคิดและเชียร์กันไว้หรือเปล่าคะ เราไปถามเพื่อนๆที่ได้รับรางวัลกันค่ะ ว่าเพื่อนๆแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
สวัสดีครับ พวกเราตัวแทนจากคณะนิเทศศาสตร์ครับทีม Wonderful ครับ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรม การประกวดแข่งขันของทางมสยามนะครับ เป็นการประกวดแข่งขันร้องเพลงภาษาอังกฤษนะครับ จัดเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ก็สำหรับภาษาอังกฤษนะครับ ในช่วงเวลานี้เป็นอะไรที่จำเป็นมากครับ เพราะอีกไม่กี่ปีเราก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะครับ ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยมันก็เป็นผลดีนะครับ เพราะถือว่ามันเป็นภาษาแบบระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย ไปไหนแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษได้นะครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Inspiration คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสยามครับ ครับผมวันนี้ก็มาทำกิจกรรมร้องเพลงครับผมภาษาอังกฤษครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับผม แม้ว่าวันนี้พวกเราจะทำได้ไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่ก็ พวกเราทำดีที่สุดแล้วครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาชมแล้วก็มาดูผู้ผลแสดงครับผมในวันนี้ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมและโครงการดีๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยสยามสนับสนุนให้เพื่อนๆ ได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษด้วยการร้องเพลง นอกจากจะเป็นการให้เพื่อนๆฝึกพูดภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นการต้อนรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว ยังเป็นเวทีให้เพื่อนๆได้แสดงออกทางความสามารถอีกด้วยค่ะ